โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนธีม และก็ Color Scheme โดยใช้ Switch อ่าแล้วก็ตัว ComboBox แบบนี้นะครับ ในเลคเชอร์ที่ผ่านมาเราเปลี่ยนธีมกับ Color Scheme โดยใช้การแก้ไขโค้ดในส่วนของ Form Load Event ในการใช้งานจริงนะครับ มันไม่สะดวกนะครับ เราก็ควรที่จะมี Control ซึ่งก็คือ Switch แบบนี้ สามารถที่จะเปลี่ยนธีมโหมดได้ ใช้ ComboBox เปลี่ยนธีมได้แบบนี้เนาะจะสะดวกกว่านะครับ โอเคเราก็จะมาทำนำฟอร์มเก่านะแบบนี้ ฟอร์มที่แล้วนะครับ มาแก้ไขให้เป็นแบบนี้นะก็คือว่ามี Switch กับ ComboBox นะครับ โอเคเริ่มเลยนะ อันดับแรกก็ให้ไปที่ตัว Toolbox นะครับ ไปที่ Material Skin ตรงนี้ขยายออกมาเลือกตัว Switch ตรงนี้นะครับ วางไปเลยนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็น Combo Box หาดูนะ Material Combo Box ตัวนี้ลากเข้ามานะครับ จากนั้นเราก็ปรับขนาดของฟอร์มนิดนึง แล้วก็ทำการลากตัว Control ลงมาเนาะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลากตัว Property Window มาใกล้ๆเนาะจะได้แก้ไขสะดวกนะครับ ขนาดของฟอร์ม Hello World Form ตัวนี้จะปรับนิดนึงนะ size width ก็จะประมาณ ห้าหกเก้า นะครับ ความสูงก็ ห้าสามห้า ก็จะประมาณนี้ จากนั้นก็ทำการเลื่อนปรับขนาดของ control ข้างในนะครับ แบบนี้ ก็ปรับได้ตามความเหมาะสมนะครับตรงนี้ การออกแบบฟอร์มก็ทำให้มันสวยงามเท่าให้สวยงามที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ตัว Combo Box ตรงนี้ใหญ่ไป ผมก็จะปรับตัว use tall size เป็น false นะ ก็จะเล็กๆนะแบบนี้ ผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับ ใช้ชื่อเดิมคือ material combo box หนึ่ง Switch ก็เหมือนกันนะ ไม่ได้เปลี่ยนชื่อ ใช้ material switch หนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะมี label มาข้างหน้าเนาะ label ใช้ material label นี้ลากลงมา สองอันนะครับ เปลี่ยนตัว font type ตรงนี้ให้เป็น subtitle สอง แล้วกันเนาะ ลอง subtitle อย่างอื่นดู อ่า รู้สึกจะเป็น subtitle สอง แล้วกัน โอเค จากนั้นก็พิมพ์ว่า อ่า พิมพ์คำว่าธีมเนาะ ตัวที่ สอง ก็จะเป็น color นะครับ ปรับ font type ด้วยนะครับ font type ตัวนี้ เป็น subtitle สอง ในส่วนของ Switch เปลี่ยนข้อความ text นิดนึงนะ ค่า default จะเป็น light theme อ่า light mode เวลาที่เราเปิดจะเป็น light mode ถ้าปิดเป็น dark mode นะครับตรงนี้ ต่อไปนะครับในส่วนของตัว combo box นะ combo box ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะมีสีตัวอย่างให้นะครับ ให้เราไปที่ไหนเอ่ย คลิกที่ combo box นะ แล้วก็ไปที่ตัวนี้นะครับ item ตัวนี้จะเป็น collection นะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์สีเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้อ่าตอนนี้ผมได้เตรียมไว้แล้วนะ สีเป็นแบบนี้นะครับ พิมพ์ลงไปเลยเนาะ พิมพ์แล้วก็ enter indigo นะ แล้วก็ enter เป็น blue gray cyan green teal pink blue แบบนี้ เป็น item ของ combo box เนาะ พิมพ์ให้ครบ จากนั้นก็กดโอเคครับ อ่า แบบนี้ ต่อไปก็แค่ปรับอะไรต่างๆ ให้มันเข้าที่เข้าทางเนาะ สามารถใช้คีย์บอร์ดช่วยด้วยก็ได้นะครับแบบนี้ จากนั้นผมจะเพิ่มปุ่มมาอันหนึ่งตรงนี้ ใช้สำหรับการปิดโปรแกรมนะ ก็ใช้ material button นะครับ ลากลงมาเลย จากนั้นก็พิมพ์ชื่อว่า close button แล้วกันเนาะ ข้อความ text ก็ close button อ่า close หรือ exit app แบบนี้นะครับ จัดเรียงได้ตามต้องการเนาะ ตรงนี้ผมก็จะใช้ไอคอนมาช่วยด้วยนะครับ ก็ไปที่ไหนเอ่ย ไปที่ไอคอนนะ ในส่วนของรูปภาพเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับ ในส่วนของ description หรือในโพสต์นะครับจากนั้นก็กด import เข้ามานะครับ ผมเก็บไอคอนไว้ที่ตัวโฟลเดอร์นี้เนาะ modern desktop app Pro Material Skin ตัวนี้นะ icon set Hello World ตัวนี้เนาะ close ก็จะใช้รูปกากบาทแบบนี้นะครับ อ่า ก็กดโอเคได้เลยครับ ลองปรับ อ่า ลองขยับไปไปมาแบบนี้นะ เขาก็จะเข้าที่เข้าทางเองนะ อ่า ต่อไปผมจะปรับความสวยงามของฟอร์มนิดนึง โดยใช้ตัว progress bar มาช่วยนะ วางไปเลยนะแบบนี้ จากนั้นก็ดึงให้เต็มแบบนี้นะครับ อ่า จากนั้นก็ปรับ value ให้มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า value นะ คลิกเข้าไปนะ หาคำว่า value ตรงนี้ ร้อย อ่า สังเกตว่ามันจะมีสีปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เป็นการเพิ่มความสวยงามของโปรแกรมเฉยๆนะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรนะ เพราะว่าเราใช้ Material Skin นี่คือ เราต้องการให้โปรแกรมมันสวยงามนะครับ ก็ปรับได้เองเลย เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมนะครับ ในส่วนของ exit app ตรงนี้ผมจะดับเบิลคลิกไปเลย เพราะว่ามันเป็นคำสั่งที่ไม่ยากนะครับ พิมพ์คำว่า application exit อ่า ก็จบเนาะแบบนี้ เราก็ลอง start ดูหน่อยว่าเป็นอย่างไรเนาะ อ่า ตรงนี้ก็สวยงามกว่าเดิมเห็นไหมตัวนี้ตัว progress bar เนี่ย เรานำมาตกแต่งฟอร์มของเราให้สวยงามได้เนาะ อ่า เห็นไหมครับ มีสีให้เลือกนะ indigo blue gray อะไรต่างๆเนาะเจ็ดสีนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่า ถ้าเป็นปิดแบบนี้จะต้องเป็น dark mode เนาะ แล้วก็เปิดแบบนี้จะเป็น light mode ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปเขียนโค้ดกันอีกทีนะครับ อ่า ลองกด exit ดู โอเค ตัวนี้ก็ work แล้วนะ อ่า ในส่วนนี้ผมจะปรับนิดนึงเนาะ เพราะว่ารู้สึกชิดเกินไปไหมข้างบน ก็พยายามให้มันดูดีที่สุดนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ก่อน อ่า ต่อไปเราก็จะมาเริ่มการเขียนโค้ดกันนะ เราจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะ Light Mode ตัวนี้ อ่า ตัว Switch Material Switch หนึ่งนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยเนาะ แบบนี้ ผมจะเก็บตัว Property Window ไปนะ ตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ถ้าเราใช้ค่อยลากเข้ามาอีกทีหนึ่งนะ